พี่นิพนธ์
ว่าไง
โอ้โหว่าไง <laughs> บอกไม่หนุ่มว่าไงเลย <laughs> อ๋อหนุ่มใหญ่หนุ่มใหญ่มา
อ่าฮะ
ตลาดก็จะปิดแล้วแหละ
ครับ
ก็ ไม่ได้ทำอะไรกันใช่ไหมฮะเมื่อเช้า
ก็ไม่ได้ทำอะไรนะ
ไม่ได้เก็บแบงก์เก็บเบิ้งมาเหรอฮะ
อ๋อมันจะก็คิดว่ามันก็คง rebound ได้แต่มันก็คงไม่ได้ไปถึงไหนอะ
<laughs> เอ้ย
<laughs> เงินมันออกไปเยอะนะฮะคนซื้อเมื่อวานเป็นใครฮะก็เป็นนักลงทุนทั่วไปใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
ถ้าจะดันก็จะเป็น KTB TMB แบบเนี้ย
ค่ะค่ะ
ที่รายย่อยเล่นนะฮะ
Technical Rebound
ใช่เป็น technical rebound แต่ก็ต้องทำเองอะนะแต่ถ้าเป็นแบงก์ใหญ่ K-Bank SCB พวกนี้ก็ต้องสถาบันมาทำ
ค่ะค่ะ เทคนิคยังไม่ไปไหนใช่ไหมฮะตัวเซตค่ะ
ยังฮะมัน
มันเป็นยังไงอยู่คะอยากรู้ว่าเอ๊ะทำไมมันยังไงนะ
ถ้าเป็นกราฟของแบงก์เลยใช่ไหมฮะ
ของเซตก็ได้ค่ะพี่
ก็คือ มันแท่งนี้มันก็แบบ ไม่ได้ confirm อะไรนะ
หัวกระตุกเอ้ยหัวกระก้นอยู่ตรงไหน
ใช่มันเหมือนถ้าใครไม่ช้าก็โอเคเสี่ยงซื้อไป
ค่ะ ค่ะ
เสี่ยงซื้อไปแล้วก็ถือต่อว่า หลักก็คือว่าวันจันทร์เนี่ยต้องเป็นแท่งเขียวใหญ่
อืม
ถ้าเปิดมาแล้วจะไม่มีสัญญาณว่าจะเป็นแท่งเขียวใหญ่เลยเงี้ยก็ต้องขายออกแสดงว่ายังลงต่ออยู่
อ๋อ อ๋ออันนี้แค่ Technical Rebound จากเมื่อวานเหรอคะเซต
นะครับ ใช่คน buy จากเมื่อวานตอนเย็นเนี่ยก็กับคนที่ซื้อเมื่อเช้าเนี่ยราคาเดียวกัน
ค่ะ อืมค่ะ
ไปถึงแบงค์นะครับอย่างเราดู
ค่ะค่ะ
TMB นะฮะก็ลงไปแนวรับที่เราให้ไว้นะครับ
TMB เดี๋ยวนะคะขอดูนิดนึง
TMB ลงไปที่ 2.22 บาทเราให้ไป 2.20 บาทก็ใกล้เคียงนะฮะแล้วเด้งกลับมาคราวนี้แท่งแบบเนี้ย
อ๋อแตะเลย 26
คือวันถ้าจะกลับเนี่ยวันจันทร์ต้องขึ้นไปเลย
จันทร์
2.40 บาท
ทีม
เลย
โหลงเยอะเลยเหรอโห
ใช่แต่ถ้าไม่ขึ้นนะก็คือว่าเป็นเฟลแล้วเดี๋ยวจะลงต่อ
โอ้ดูกราฟเห็นชัดเจนเลย
วิธีดูต้องดูแบบนี้นะฮะ TMB ก็มีโอกาสนะที่จะเป็น bottom ได้นะ
ต่ำสุดละ
ใช่มีโอกาสต่ำสุดไปดู KTB นะฮะ
โอ้ตุ่มตุ่มเลยนะ
KTB ก็แท่งเดียวกันนะครับ
KTB นะคะ
ปากขึ้นไปแบบนี้นะครับ KTB ก็จะแต่ KTB นั่นไม่ใช่เพราะว่า volume ตรงเนี้ยนะฮะ มากกว่า low เดิมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
KTB น่าจะเป็น bottom ชั่วคราวนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็น KTB พอ วันอะไรนะฮะวันจันทร์ก็อาจ จะลงนะฮะเป็น้แท่งแดงลงมาอีกแท่งหนึ่งอะไรเงี้ย
โอ ไซด์ยาวเลย
ต้องดูเป็นรายตัวนะฮะ
โอ้โห
ส่วนถ้าเป็น K-Bank นะฮะ
โอ้โห
K-Bank นี่
กราฟแบงค์นี่ถล่มเลย
ไม่ใช่โลแน่นอนฮะเพราะฉะนั้น K-Bank ก็สามารถที่จะ เป็นโลชั่วคราวได้นะฮะก็ต้อง confirm วันจันทร์นะต้องลากขึ้นไปแรงๆเลย
KBank โอ
ลากขึ้น้ไป189อะไรเงี้ยนะฮะ จะลากได้ปะล่ะ
เมื่อวานนี้เปิดโดดลงตุ้มๆเลยนะ
ใช่
ปึ๊ดเลย
นะอย่างวันนี้คือแท่งของแบบนี้มันต้องรอ confirm วันพรุ่งนี้ทั้งนั้นเลย
KBank ใช่ไหม
แต่ถ้าใครซื้อวันนี้ไปแล้วเมื่อเช้าเนี่ยก็เหมือนกับว่าเสี่ยงซื้อ
อืม
แล้วก็ต้องเช็คนะเช็คว่าวันจันทร์มันทำตาม pattern คือแท่งที่3เนี่ยนะ
ค่ะ
มันเป็นแท่ง confirm หรือเปล่า
ค่ะ
ถ้ามันไม่ใช่มันก็ต้องขายกลับออกมา
อ๋อ
ธรรมดาของการดูเทคนิคเลยต้องดูแบบนี้นะฮะ
โอ้ อืมค่ะค่ะนั่นแบบที่พี่นิพนธ์บอกนะคะ อืมแท่งแดงแท่งเขียว
ครับก็ต้องดูไปตามเนี่ยฮะเราดูตามเทคนิคว่ามันยังมันบางตัวก็ใช่บางตัวก็ไม่ใช่
ค่ะ
ซึ่งมันก็มีเหตุผลในทางของผู้เล่นที่เรียกว่า player ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
player ที่เล่นเป็นนักลงทุนรายย่อยเมื่อวานซื้อไปคนเดียวอะใช่ไหมฮะ
เสียงพี่นิพนธ์เบามาก
เพราะนั้น คือนักลงทุนรายย่อยเป็นคนเล่นเพราะฉะนั้นนักลงทุนรายย่อยจะทำ rebound ก็ KTB กับ TMB ซึ่งรายย่อยเล่นได้
ค่ะ ก็ไม่ได้ volume เยอะใช่ไหมนิดเดียว
ใช่แต่ถ้าเป็น K-Bank เนี่ยรายย่อยจะเล่นได้ไงถูกไหมฮะ
อืม
ก็ต้องดูเป็นรายตัวนะฮะคือในแบงก์เนี่ยมันมีผู้เล่น
ค่ะ
รายย่อยส่วนใหญ่จะเล่นแบงก์ที่เป็นราคาเล็กใช่ไหมฮะแต่แบงก์ใหญ่จะเป็นสถาบันเป็นฝรั่งเป็น
ค่ะค่ะ
prop trade อย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
ก็ต้องแยกให้ดีว่าถ้าแบงก์ขึ้นอะไรจะขึ้นนะฮะ
ค่ะอืม
ส่วนกลุ่มอื่นก็ไม่มีอะไรก็ตัวเล็กๆนะฮะก็ยังเล่นกันอยู่นะฮะ
มี ค่ะ มีที่มามี BTS นะคะแล้วก็
BTS ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ที่มา
BTS มันเป็นหุ้นที่ถือลงทุนอยู่แล้วนะฮะ
อ๋อมัน
มันก็อยู่10 บาทตั้งแต่ถามผมก็แล้วมันก็จะ10 บาท
ค่ะก็อยู่ตรงนี้ <laughs> volume มาเป็นสล็อตสล็อตนะคะ
แต่ pattern แบบนี้มัน pattern ไม่ได้ขึ้นต่อนะ
อ๋อเหรอคะ
ใช่
อ๋อแค่โยก
คือมันยืนอยู่แหละแล้วก็ ไอตัวของ indicator มันเริ่มสไลด์ลงสไลด์ลงสไลด์ลงนะฮะมันก็ต้องดูแนวรับที่9.90
ค่ะ
บาทห้ามหลุด
อ๋อหลุดแนวรับตรงนั้นนะห้ามหลุด
ใช่ถ้าหลุดมันก็กลายว่าอ๋อลากขึ้นมาขายตรงนี้แถวๆเนี้ยคือมันจะบอกเราได้ถ้าเราดูเทคนิคนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ตอนนี้มันยังไม่บอกอะแต่ธรรมชาติของหุ้นที่ขึ้นน่ะคุณม่อนมันไม่มายืนนานหรอก
อืม ค่ะ
ถ้ามันจะขึ้นต่อมันไม่มายืน10-20 วันหรอก
อืม
อาจจะปรับฐาน 2-3 วันแล้วก็ขึ้นต่อปรับฐาน 2-3 วันแล้วก็ขึ้นต่อนะฮะ แต่นี่มันยืนมากี่วันแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 15 16 17 วันน่ะ
คะ อืม ค่ะ
ยืนทำอะไร17 วันแล้ววอลุ่มก็หายไปเรื่อยๆนะฮะ
เอ๊ะเห็นแนวรับสำคัญที่1490ก็ไม่หลุดนะฮะ
9.90 บาทไหม
ฮะ
9.90 บาทมันก็ยังไม่หลุดนะฮะ
อ๋อ BTS นะคะ
ใช่เพราะเขายืนขายอยู่มันจะให้หลุดได้ไงถ้าหลุด 9.90 บาทก็
ค่ะอ๋อยืนขายอาการนี่คือยืนขายเหรอคะ
ยืนขายฮะ
อ้าวแล้วใครมีล่ะคะ
ถ้าใครมีอยู่ก็ถ้าว่าตามเทคนิคก็คือว่าเขาขายเราขายด้วยแล้วก็ทยอยขายด้วย
อ๋อ
เขาทยอยขายแล้วก็ทยอยขาย
เหรอ อ๋อๆๆๆค่ะ
นะครับ
อืมๆอะ ถ้าใครมีถ้าเราก็เอาตังค์กันเนาะ
ใช่ใช่
อืม
เขาทยอยขายแล้วก็ทยอยขายเราจะไปคิดอะไรมากนะฮะ
ค่ะ อืมๆคิดค่ะคิดว่าได้น้อย
<laughs>
<chuckles> อุ๊ย ตลาดปิดแล้วเหรอคะ
จ้าปิดแล้วครับ
ทีนี้ตลาดยืนตรงบริเวณอ้าวเมื่อกี้ยืนเขียวทำไมหลุดล่ะ กำลังจะบอกพี่ว่าไม่หลุดพอดีเลยอะ
อ๋อหลุดนะลบประมาณ2 จุดใช่ไหม
ใช่หลุด1490ตอนแรกว่ายืนที่ 1490
ก็ไม่ได้เป็นไรเพราะว่าแนวรับที่มัน1488
ค่ะ
1488แต่มันไม่มีสาระอะไรนะดูจากวอลุ่มแล้วเนี่ยตลาดก็ยังมาไซด์เวย์ได้นะฮะแต่ว่าถ้าลงล่ะ
อืม
ผมก็ยังไม่เห็นว่ามันจะเอาหุ้นอะไรที่ลงไป
ค่ะ
แล้วทำให้เซ็ตลงไปแรงๆนะ
อืม
ถ้าจะเอาลงก็ต้องเป็นเอาลงจากหุ้นที่ขึ้นมา หุ้นที่ขึ้นมาเป็นหุ้นอะไรที่ขึ้นมาก็มีปตท. PC ใช่ไหมแต่ว่าถ้าจะเอาเซ็ตลงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เอาสื่อสารลงนะฮะ
ค่ะ
แบงค์ไม่จะเอาลงไปไหนไง
อืม
เพียงแต่ว่าแบงค์เนี่ยมันถือว่า มันยังไม่ขึ้นน่ะนึกออกไหมฮะ
ค่ะค่ะเสร็จ
มันขึ้นไม่ได้แค่นั้นเองอ่ะ
ทรงมันไม่ได้อะ
ใช่
อืม
มันก็ต้อง คือตลาดเวลา sideway มันไม่ได้ sideway ในแนวโน้มขึ้นน่ะมันลำบากนะฮะ
ค่ะอะฮะ
มัน sideway แล้วมันเนี่ยดูว่ามันหลุด 1,500 มาตอนนี้กี่วันละ2 วันแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
ตามกฎน่ะมันจะหลุดได้แค่วัน2 วันน่ะวันจันทร์เนี่ยมันต้องวิ่งขึ้นไปยืนเหนือ 1,500 อีกแล้ว
อ๋อวันจันทร์
เหนือ1497แล้ว sideway คือถ้ามันลงมา
ค่ะ
sideway ต่ำกว่า1497นานๆเนี่ยมันจะลงต่อ
ค่ะอ๋อนี่มันอยู่ที่หลุดไป
นะครับ
อืมตอนแรกคิดว่ายัง
มันเหมือนกับว่าไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ
ค่ะค่ะ
ก็อยากจะทำแต่ไม่รู้จะทำยังไง เงินก็ไม่มีใช่ไหม
อืม
พื้นฐานก็ลงที่ผมบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับปีกเราถ้าลงถ้าตลาดจะลงมันก็เราเองก็เห็นไหมครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ผลประกอบการของธนาคารมันคาดออกมาไม่ดีใช่ไหมครับ
ค่ะปรับลดสินเชื่อด้วย
สินเชื่อแล้วก็มีรู้สึกจะเป็น NPL เพิ่มด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
คือมันเป็นที่เราเองไง
อืมพื้นฐานประเทศ
ก็เราต้องมาแก้ตรงพื้นฐานให้ได้เพราะตลาดหุ้นเราเนี่ย
ค่ะ
คืออย่าไปคิดแบบก่อนที่เซ็ตไป 1,800 ตอนเซ็ตไป
ค่ะ
1,800 เนี่ยมันไม่ทุกคนไม่รู้จักหรอกว่าปัจจัยพื้นฐานคืออะไรทุกคนจะปั่นกันอย่างเดียวถูกไหมฮะ แต่ตอนนี้มันมีพื้นฐานแล้วเพราะนั้นเราต้องเปลี่ยนวิธีคิดว่าการควบคุมของธนาคารประเทศไทยกับธนาคารพาณิชย์เนี่ยนะครับในระบบตลาดของก็เรียกตลาดเงินเนี่ย
ค่ะ
มันเคร่งครัดกว่าสมัยก่อนเยอะเพราะฉะนั้นการที่ใครจะเอาเงินไปปั่นหุ้นเมื่อก่อนมัน มีโบรกเกอร์อยู่ที่เรียกว่าบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์มันนะครับ100 กว่าแห่งนะฮะแล้วที่เป็นโบรกเกอร์อยู่ก็80 กว่าแห่ง ซึ่งมันก็ไปเอาเงินออกจากทางนั้นกันออกจากธนาคารพาณิชย์ไม่ได้ก็ไปออกทางนั้นกันไซฟอนเงินกันไปแล้วก็ไปปั่นหุ้นกันแต่ตอนนี้มันทำไม่ได้ฮะ
ทำโลก ค่ะ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่ตลาดมันจะ ขึ้นไปแรงๆไงโดยที่พื้นฐานไม่ support นะ มันเลิกคิดเลยมันอย่าไปทำเลยมันทำไม่ได้หรอก
ค่ะ ค่ะอืม
นะครับต้องหาวิธีคิดใหม่นะครับเพราะว่าปัจจัยในตลาดหุ้นมันเปลี่ยนคือหุ้นพื้นฐานมันมากกว่าหุ้นปั่นผมสรุปไปอย่างนั้น ครับก็ต้องคิดแบบพื้นฐานด้วย
ค่ะ
แต่ตอนนี้พื้นฐานก็คิดไม่ได้ก็ไม่ดีใช่ไหมครับ fund flow ก็ไม่เข้านะฮะ
ค่ะ
จิตวิทยาก็เสียเพราะนั้นเหลืออย่างเดียวเทคนิคใช้เทคนิคเล่นอย่างเดียวนะฮะ เล่นไปนะฮะ
อืมๆ
ส่วนใครใกล้ชิดเจ้าก็โอเคอาจจะโชคดีนะใกล้ชิดเจ้านะฮะ
<chuckles> ใจเช่า
ทุบนิคอล
โอ๊ย
ก็ว่าไปนะฮะ
อ้าว
ซึ่งมันน้อยตัวมากนะครับ
เดี๋ยวมีเจ้าหนึ่งเขาทุบเปรี้ยงเลยนะคะที่เห็นในกระดานตอนนี้เลยนะคะ
อะไรฮะ
HPT ยิ
S
ฮอตอะไรเนี่ยเดี๋ยวๆตัว
อ๋อ S
Home Pottery ค่ะขอโทษค่ะ Home Pottery
ก็
อันนี้เจ้าทำยังไง เล่าอาการเจ้าตรงนี้ให้ฟังหน่อยสิคะ
หุ้นเข้าใหม่ใช่ไหมฮะ
ใช่ๆๆเมื่อกี้ยืนเขียวๆดีๆโยนโครมลงมา20ตังค์อันนี้เจ้ามีอาการยังไงแล้วฮะเล่าให้ฟัง
ผมดูนิดนึง
ค่ะ
อ๋อก็เป็นแท่งแดงอยู่ข้างบนนะครับขึ้นมามันก็
อา
divergence อยู่แล้วหุ้นแบบนี้ขึ้นไปต้องลงมา คือขึ้นจากวันที่เข้าตลาดมาแล้วก็ลากขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ
โดยไม่ทราบว่า ไอ้คน underwrite เนี่ยทำราคาผิดหรือว่ายังไง
<laughs> บาทเดียว <laughs> ราคาจอง
บาทเดียวแล้วขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาตลอดโดยที่ธุรกิจก็ไม่ได้มีตัว
เข้าวันจันทร์นะเนี่ย
ไม่ได้มีอะไรที่จะ
อย่า
support ว่า มันจะโตได้ขนาดแบบ200%อ่ะ
ค่ะๆอืม
แต่มันไม่ได้บอกแบบนั้นนะเพราะนั้น มันก็เล่นขึ้นมาแล้ว volume มันก็ divergence ไปเรื่อยๆใช่นะครับ
ดูเทคนิคเฉยๆครับพี่
divergence ไปเรื่อยๆนะครับคือคุณขายของไม่บาทนึงคุณมาซื้อกลับคุณหนึ่งก็3
อ๋อ ขัดแย้งไปเรื่อยๆค่ะ <laughs>
บาทอ่ะ คุณก็ต้องไปจัดการเองว่าคุณจะทำยังไงเพราะว่า volume มันหายไปหมดละ
เออ ค่ะ
จะลงไหมผมว่ามันก็คงจะไม่ลงนะฮะ
อา
มันอยู่ที่เกมว่าเขาจะเล่นยังไงต่อ
อ๋อเห็นพี่บอกว่าเจ้าเขาจะทำจะอะไรงี้เผื่อเทคนิคอ่านเจ้าได้ไง
มัน divergence เลย
ค่ะ
นะฮะ divergence ก็คือ
อืม
indicator ขึ้นแต่ volume มันลงไง
อืม
แสดงว่าเงินหุ้นมันกลับไปอยู่ในมือเจ้าหมดแล้ว
อืม
ผมอ่านได้แค่นี้นะฮะ
อ๋ออ่านได้แค่นี้ใช่ไหม
ใช่ซึ่งมันก็เป็นหุ้นที่เหมาะสมกับตลาดตอนเนี้ย
<chuckles>
นึกออกไหมครับ
ค่ะๆ
แต่ถ้าเขาเข้ามาแล้วเขาก็ยังมีอีกใน1 ปีอาจจะต้องขยายโรงงานอะไรก็แล้วแต่นะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ story เขาเข้ามาเขาต้องขยายงานนะอันเนี้ยเขาอาจจะต้องเล่นรอบใหม่อีกรอบหนึ่ง
อืม ค่ะๆ อืม
ตอนนี้ก็จบรอบสั้นๆผมสรุป
โอเคนะคะ
จบรอบสั้นๆ Home
ค่ะเจอ
Pottery อะไรเนี่ยนะฮะ
ค่ะแฮร์รี่พอตเตอร์
ใช่รีพอร์เตอร์เขาทำอะไรเซรามิกใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
คนขายเซรามิกยังไม่รอดเลยโฮมโปรอ่ะ
อ๋อ <chuckles> คนขายไม่รอด
โฮมโปรรอดไหมเนี่ย
คนทำ โฮมโปรแล้วเนี่ยไม่ได้ดูตั้งนานแล้วนะ
ก็โฮมโปรก็วันนี้ก็แท่งแดงใหญ่ลงมา6.40
โฮมโปร
บาทใช่ไหมฮะ
โฮมโปร
คือ consumption มันไม่ดีอ่ะมันก็ การก่อสร้างบ้านอะไรพวกนี้มันไม่ดีนะฮะมันก็ไม่มีทางไปหรอกแต่มันมีพื้นฐานนี่ฮะ
อุ๊ยไหลมาเรื่อยๆเลยนะ
ใช่
ดูเทคนิคอยู่ค่ะ
หรือ volume ออกด้วย
โอ๊ยตายแล้ว
คือหุ้นบางเราเนี่ยดูจริงๆแล้วคุณว่าเนี่ยมันดีในแง่ดีของมันก็คือว่ามันมีพื้นฐานนะ
ค่ะค่ะพี่
เราต้องดูว่ามันมีพื้นฐานมันวิเคราะห์ทางพื้นฐานได้ถ้าพื้นฐานไม่ดีเนี่ย
อืม
เราก็ออกได้ถูกไหมครับหลีกเลี่ยงได้นะ
ค่ะ อืมๆๆ
ผมไปตัวยูนิดนึง
เชิญค่ะ
ตัว ยูผมคิดว่ามัน rebound ขึ้นมาเพื่อที่จะลงต่อนะ
965เนี่ยนะ
มัน rebound จาก960ที่เมื่อเช้ามันไม่หลุดนะฮะ
อ๋อค่ะๆ
มันไม่หลุดแล้วก็มันก็ขึ้นไปจริงๆนะฮะ rebound กลับไปที่969นะครับ
ค่ะ
มันก็10จุดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าเนี้ยมัน rebound เนี่ยมัน pattern มันเป็นลงต่อ
ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งนะฮะที่จะหลุด 960 ก็หลุดไป954ก็มันเด้งขึ้นมาใครที่มันเด้งขึ้นมา969
แล้วทำไงคะ 954
968เลยเนี่ยแท่งเทียนแท่งนี้ก็ต้อง
ช็อต
เสี่ยง short อ่ะถ้าจะเล่น
ค่ะอ๋อ
เพราะมันเป็นอยู่ในแนวโน้ม sideway
ค่ะๆ
ส่วนเมื่อเช้าเนี่ยแท่งเทียนแท่งที่2พอมันไม่หลุด960ใช่ไหมก็ต้องเสี่ยง long
ค่ะๆอืมๆ
มันต้องเล่นอยู่แบบเนี้ยนะฮะ แล้วพอ long มา960อาจจะปิดไป965แล้วถูกไหมครับ
ค่ะ
ไม่ได้ถือไปถึง969หรอก มันก็ต้องเล่นในโน้ม
อืม
sideway มันก็ต้องเล่นแบบเอาสั้นๆนะฮะ
ค่ะๆ
คือทุกคนรู้ว่ามันขึ้นไปถึง969ตอนที่มันเกิดขึ้นไปแล้วนะ
ค่ะเมื่อเช้า
แต่ไม่มีเครื่องผมจะ ถ้าเราไม่มีเครื่องมืออะไรวัดมันจะขึ้นไปตรงนั้น
แล้วของพี่มีเครื่องมือวัดไหมคะ
ไม่มีฮะ
อ๋อ
คือของเราบอกว่าถ้า sideway เราเลิกเล่น
ค่ะค่ะ
เราไม่เล่นเลยเพราะเล่นแล้วมันเสีย
เออๆๆ
ให้ทุกคนที่ฟังผมลองไปพิสูจน์ดูว่าคุณเล่นแนวโน้ม sideway เนี่ย
ค่ะ
sideway เป็นตลาดของเจ้านะฮะ
เออๆ
ไม่มีใครเอาชนะเจ้าได้
ค่ะ
ไม่ต้องไปว่าเขาด้วยนะฮะ
เออๆ
เพราะตอนที่อย่าลืมว่า ถ้ามีคน short ลงมาแรงๆแล้วไม่มีคนเข้าไปรับ
อา
ถูกไหมครับ
ค่ะ
เจ้าก็ต้องทำหน้าที่เขาใช่ไหม
เจ้าก็ต้องไปรอ
ใช่ก็ต้องไปรอไม่งั้นมันก็ไม่สามารถที่
ตลาดก็ทำมาหากินไม่ได้ตลาดก็ไม่เป็นตลาดอะ
ถูกต้องฮะ มันไม่เป็นตลาดมันก็ผันผวนส่วนทองคำนะครับ
อืมๆๆ ค่ะๆ
ก็ คิดว่าแนวต้านก็1175นะฮะ
ค่ะ1175
ก็รออยู่ว่ามันจะเล่นอะไรยังไงเหมือนกัน
อ๋อรอเหมือนกันใช่ไหม
มันก็รอเหมือนกันนะฮะแต่มันเป็น sideway ข้างล่างก็1150
Sideway
1155นะฮะ
อะฮะ
ก็เป็นกรอบ sideway เหมือนกัน
โอเคกรอบนี้เนาะ
sideway เนี่ยของ future ถ้าใครอยากเล่นก็เล่นนะแต่เราไม่เล่น
ค่ะๆอะฮะ
เราถอยออกมาเลยนะเพราะว่า เราไม่ใช่ครั้งเดียวนะคุณม่อนเป็น10
ๆค่ะ
ครั้งที่พยายามจะไปเล่นในแนวโน้ม sideway
ก็ไม่ได้
มันคำตอบก็คือว่ามันไม่ได้
ค่ะ
นะฮะถ้าไม่มีเทรนด์ของ future นะไม่ได้แต่ถ้าเป็น option นะ option เล่นได้เลย
ไปกิน
ตลาดของ option นะ
ง่ายกว่าตลาด option
ฮะ
อืม
ใครเล่น option อยู่ก็สามารถเล่นได้นะครับ
ค่ะๆค่ะงั้นสัปดาห์หน้ากรอบของตลาดน่าจะเป็นลักษณะไหนนะคะ
ก็ดูข้างล่างต่อไปก็
ค่ะ
1476นะครับ ข้างบนแนวต้านก็ต้องให้ไปที่ 1,500 ถูกไหมครับ
1,500ค่ะ
ใช่ซึ่งมันอาจจะมีอะไรระเบิดเถิดเทิงเกิดขึ้นในวันอาทิตย์นี้เราก็ไม่รู้ว่าถ้าเขารับไม่รับแล้วผลมันจะออกมายังไงถูกไหมครับเพราะว่ามันก็เป็นผลทางด้านจิตวิทยา
ค่ะค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับเรา
อืมอืมเกี่ยวสิเพราะตลาดหุ้นเราไง
ถูกไหมครับ มันไม่เกี่ยวกับเราอะ ใช่ตลาดของเราก็เป็นของเรา
เออ
ตลาด หุ้นจีนก็เป็นของจีนตอนนี้มันลงเละแล้วมันก็ลงของมันถูกไหมฮะ
ค่ะ เออค่ะๆ
ก็มันก็เป็นต่างแต่ละตลาดอยู่ที่มันอยู่ในแนวโน้มอะไรนะฮะในทิปทั้งหมดเนี่ยอยู่ในแนวโน้มลงในที่เรียกว่าคลื่น
ค่ะ
A
ค่ะๆ
นะครับแล้วก็มีโอกาส rebound ขึ้นไปเป็นคลื่น B ซึ่งเราก็ไม่รู้มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
ค่ะอืม
นะครับ
อะขอบคุณนะคะ
โอเคนะครับสวัสดีครับ
ค่ะๆก็เป็นการ